ครับผม กาน้ำร้อนก็สรุปสวิตช์เสียแล้วนะครับ ก็จะมาซ่อม เครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้าครับหรือว่าเครื่องช๊อตวัววัวนะครับมาต่อกันเลยครับ ตัวนี้ไม่ติดนะครับนี่ เอ ซี ดี ซี นะครับตัวนี้ ใส่แบตเตอรี่ ดี ซี มาฝั่งนี้นะครับไม่ทำงานนะครับ ไม่ทำงานไฟไม่ขึ้นนะครับ จะมาแกะดูกัน แต่ผมสันนิษฐานสันนิษฐานว่าตัวนี้เสียนะครับตัวนี้เสีย ข้างข้างในคงไม่ช็อตนะครับแต่เปิดไม่ติดนะครับเปิดไม่ติดลองแล้วนะครับแต่ตัวนี้นี่ครับหลวมๆนะครับดึงออกมานะครับ สันนิษฐานตัวนี้ตัวนี้เสียครับว่าเคยที่เคยซ่อมมาหลายเครื่องแล้วนะครับ ก็ถอดน็อตออกมาแล้ว ชำแหละให้ดู กิ่งด้วยครับตัวนี้เสียครับ ตัวนี้เสีย ถอดเปลี่ยนครับต้องเปลี่ยน มันมันหลุดออกมาเลยครับตัวนี้ นี่หลุดออกมาเลยต้องเปลี่ยนอย่างเดียวครับ หมุนเข้าหมุนเข้าไม่อยู่แล้วครับต้องเปลี่ยนอย่างเดียวเพราะว่ามันหลุดออกมา ตัวเกลียวนะครับตัวเกลียวนี่ หลุดออกแต่พลาสติกนะครับ หมุนเข้าไม่แน่นแล้วครับ ต้องเปลี่ยนตัวนี้อย่างเดียวมีเปลี่ยนครับมีเปลี่ยน ตัวนี้เสียบ่อยครับ อะไรสำรอง เตรียมไว้ นี่ นี่ครับ ตัวละยี่สิบบาทครับเนี่ย นี่ครับ ใส่แทนกันเลย ครับอะไรเตรียมไว้เลยครับ เสียบ่อยครับตัวนี้ พวกสวิตช์พวกอะไรมีครบครับเนี่ย อะไรสำรองต้องซื้อเตรียมไว้ครับ ประสบการณ์ก็จะบอกเราเองนะครับว่าตัวไหนเสียบ่อยสมควรตัวไหนต้องซื้อมาสแปร์ไว้เยอะๆครับอย่างตัวนี้ซื้อมาจะได้สิบตัวนะครับตัวนี้ มาก็ตัวนี้เสียก็ลูกค้านั่งรอรับเลยครับไม่ต้อง ไม่ไม่นานครับไม่เกินชั่วโมงครับนั่งรอได้ กลับมารับได้ครับตัวนี้เสียครับเราจะเปลี่ยนแล้วก็จะบอกจุดต่างๆด้วยครับ ตัวที่เสีย อีก เดี๋ยวบอกก่อนตัวนี้เปลี่ยนไม่ยากครับก็ถอดออกมา บัตรบัตรกีแค่ไดโอดนะไดโอดแล้วก็ถอดออกมาก็ตัวนี้เข้าไปครับก็บัตรกีก็ตัวนี้ครับตัวไดโอดเข้าตรงนี้แล้วก็สายกาวสีดำเข้าตรงนี้แค่นี้ครับ หรือไม่ไม่ต้องเปลี่ยนครับตัวนี้เอาตัวเดิมก็ได้ครับตัวนี้ตัวเดิมตัวปลอกตัวนี้ครับไม่ต้องบัตรกีก็ได้ครับนี่ เอาตัวเดิมมันได้ตัวนี้ถอดออกนะ ใครไม่ไม่อยากบัตรกีก็ตัวเดิมใส่ก็ได้ครับใส่เข้าไป กับบัตรกีแค่ไดโอดนะครับนี่ไดโอด แต่อีกอย่างที่เสียนะครับคือ ตัวนี้ตัวนี้ก็จะไม่แรงเหมือนกับพัดลมนะครับมันจะค่อยจะเบาแล้วก็ไม่ทำงานเลยนะครับตัวนี้ เหมือนกับพัดลมนะครับเหมือนกับพัดลมที่สตาร์ท ออกตัวช้าแล้วก็ไม่หมุนนะครับแคปเป็นแคปนะครับ แล้วก็นี่ครับ อีกตัวนะครับ สามขานะครับนี่ ตัวนี้จะเสียบ่อยครับ นี่ ที ไอ พี นะครับตรงนี้จะเป็น ที ไอ พี นี่ครับ สองเบอร์นี้ครับ แต่รุ่นแรกๆจะเขาจะขูดออกนะครับตอนตอนแรกๆนะ ตอนแรกใหม่ๆจะขูดออกไม่ให้รู้เบอร์ครับแล้วก็ รู้เหมือนเดิมครับก็ไล่วงจรดูวัดขาดูก็รู้ว่าตัวอะไรนะครับ <laughs> ช่างจะรู้นะครับต่อไปมาไม่ขูดแล้วครับ เปิดเผยหมดครับ นะครับ ตัวนี้มีขูดไหมเออตัวนี้ขูดครับตัวนี้มีขูด ตัวนี้มีขูดเนี่ย <laughs> จะขูดออกนะครับตัวนี้ขูดออก นี่เบอร์ไม่รู้เลยแต่ผมรู้ครับว่าเบอร์เบอร์อะไร <laughs> ขูดออกผมก็รู้ครับว่าเบอร์อะไรถ้าตัวนี้เสียนะครับตัวนี้ ถ้าตัวนี้เสีย ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายคล้าย MOSFET นะครับ ตัวนี้จะเป็น ที ไอ พี ตัวนี้ขูดขูดเหมือนกันครับขูดขูดขูดเบอร์เหมือนกันครับ นี่ผมก็รู้ครับว่าเบอร์อะไร <laughs> นี่ครับถ้าตัวนี้เสียครับตัวนี้เสีย จะไม่ทำงานนะครับจะไม่ทำงาน เครื่องไม่ทำงานเครื่องไม่ติดนะครับ ตัวนี้ถ้าตัวนี้เสียไฟจะติดค้างครับไฟตัวนี้ จะติดขึ้นติดค้างครับ ไฟค้างเลยตัวนี้เสียนะครับตัวนี้เสียถ้าตัวนี้เสียไม่ติดเลยครับไฟไม่ติดเลยสองตัวนี้นะครับสองตัวนี้เสีย ส่วนมากเสียจะเสียทั้งคู่เลยครับเสียไปทั้งคู่ทั้งสองตัวเลยครับเอ่อ ถอดเปลี่ยนอย่าวัดตัวเดียวนะครับวัดตัวนี้เสียเอามาใส่เสียอีกนะครับต้องถอดออกสองตัวเลยครับถอดออกเปลี่ยนทั้งสองตัวเลย นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งสวิตช์ สวิตช์ตัวนี้ก็เสียได้นะครับสวิตช์กลับ มันไม่ต่อกันนะครับ สวิตช์นี้ก็เสียได้ครับแต่ตัวนี้ไม่เสียครับแน่นดี เราสังเกตตอนกดดูได้ครับมันจะฝืดๆขัดๆนะครับรวมๆนะครับ นี่ครับที่เสียนะครับ นอกนั้นก็ไม่ค่อยเสียนะครับนอกนั้นจะมีเสียหลักๆนะครับหลักๆตัวไดโอดไดโอดใส่กลับทางก็เสียได้ครับไฟใส่แบตไฟกลับทาง นี่ครับ ผมเคยลงไว้อยู่ครับในช่อง YouTube นะครับกันไฟย้อนไฟกลับนะครับใส่แบตกลับขั้วก็ไม่ไม่มีปัญหานะครับ ตัวนี้ไฟแรงๆใส่กลับขั้วมีปัญหานะครับใส่ผิดขั้วสามารถช็อตได้นะครับ นะครับ มีไฟมีมีทำไว้อยู่ครับถ้ากลับขั้วเครื่องก็ก็จะไม่ทำงานนะครับ เครื่องไม่มีปัญหาครับแล้วก็ใส่ขั้วใหม่ครับเพิ่มไดโอดอีกตัวหนึ่งครับไดโอด เพิ่มอีกตัวหนึ่งผมลงไว้อยู่นะครับ ก็ หลักๆก็ประมาณนี้ครับที่ซ่อมมาเป็น หลายเครื่องแล้วครับ ที่เสียส่วนใหญ่นะครับก็ที่เจอก็ไดโอดช็อตก็มีครับเคยมีไดโอดช็อต ตัว ตัวพวก C C ไมลานี่พวกนี้ C เซรามิกพวกนี้เสีย ก็เจอครับก็เจอแต่จะน้อยครับนี่ก็ค่อยเจอเหมือนกันครับเคยเจอตัวนี้เสียก็เคยเจอครับ ตัวนี้เสียเจอเจอบ่อยครับสามตัวนี้ครับ สามขานะครับเป็นสามขา เสียเจอบ่อยครับส่วนมากนะครับแล้วก็หม้อแปลงหม้อแปลงนี้ไม่ค่อยเจออยู่ครับ เจออยู่หม้อแปลงเสียนะครับ เคยเจอ เคยเจอ ซ่อม ยี่สิบ เครื่องจะเจออยู่เครื่องเดียว <laughs> สองเครื่องครับอย่างมากสิบเครื่องจะเจอเครื่องหนึ่งครับ บางทีสิบเครื่องก็ไม่เจอเลยครับหม้อแปลง หม้อแปลงเสียนะครับนอกจากก็จะใส่ไฟ ไฟแบตแบตรถยนต์นะครับสูงๆครับแอมป์สูงครับมันช็อตนะครับอ่าระวังด้วยถ้าไฟไฟแอมป์สูงนะครับ มันช็อตแล้วมันลามนะครับช็อตแล้วก็ลามพวกนี้ช็อตก็จะลามไปเลยนะครับ แต่ถ้าแบตเล็กๆมอไซค์ครับตัวนี้พวกนี้ช็อตส่วนมากจะไม่ลามไปลามไปจุดอื่นครับช็อตแค่ตัวนี้ครับ นะครับส่วนมากที่มันลามไปเสียเยอะๆพวกใช้แบตรถยนต์ครับแบตรถยนต์แบตใหญ่นะครับลูกใหญ่นะครับ <laughs> สตาร์ทเครื่องด้วยไฟสูงไฟ เกินสิบสองโวลต์นี่แอมป์ก็สูงครับถ้าช็อตมาก็ลามไป เสียเยอะครับเสียเยอะตัวนี้ก็ก็เคยเจอครับเสียขาดแบบขาดวัดไม่ขึ้นวัดได้ง่ายครับโอห์มวัดเลยครับ สองฝั่งนะครับมันจะไม่ขึ้นนะครับ วัดไม่ขึ้นคือขาดครับที่เจอคือขาดครับ ไม่ได้ช็อตไม่เคยเจอช็อตมีแต่เจอขาดครับ ขาดออกจากกันเลยครับนี่คัด ขดนี้สองขดนะครับ โอห์มวัดเลยครับจับวัดเลย หนึ่งโอห์มสิบโอห์มก็ได้ครับวัดเลยมันจะไม่ขึ้นนะครับ จะไม่ขึ้นคือขาดครับ นี่ตัวนี้ก็มีสายตัวนี้ขาดด้วย สายตัวนี้ก็ขาดด้วยต้องไปต่อตัวนี้อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบให้
ครับก็ ประมาณนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวนี้ดูครับเปลี่ยนตัวนี้ดูแล้วจะลองให้ดูครับว่าใช้ได้ไหม ถอดออกมา ความถอดก็ไม่ยากครับ
ช่วยแม่
บัดกรีตัว ไดโอดนี้ออกมา เดี๋ยวจะบัดกรีออกมาให้ดู ขาตั้งกล้องไม่อยู่ จะถอด จะถอดออกมาหัวแรงกี้ออกมา ง่ายๆครับง่ายๆ
ไฟ
นี่ครับก็ถอดออกมาแล้วครับที่ว่ามันหลุดตัวนี้นะครับ นี่ครับมันหลุดออกมาเลยครับมันหลุดออกมานี่หลุดออกมาเลยครับ นี่คือตัวใหม่นะครับตัวใหม่ ตัวใหม่จะของผมจะมาตรฐานกว่าที่มากับเครื่องนะครับนี่ ตัวนี้เอาตัวเดิมใส่ก็ได้ครับตัวนี้ว่ามันนี่นี่ครับ มันมันบัดกรีไว้แล้วตัวนี้เราใช้ตัวตัวเดิมได้ตัวนี้ไม่ต้องใส่ครับ นี่ครับ ตัวนี้หลุดออกมาเลยครับนี่ แล้วก็ใส่เข้าไป นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ ใส่ตัวนี้แล้วก็ตามด้วยแหวนนะครับตามด้วยแหวน ใส่ตัว สายลบเข้าไป ก็แหวนตัวแหวนแล้วก็ตัวนี้หมุนเข้าไป แล้วก็ค่อยใส่ไดโอดนะครับ ค่อยใส่ไดโอดตรงตูดนะครับจะมีรูนะครับจะมีรู มีรูอยู่ นะครับ แหย่เข้าตรงรูหรือไม่แหย่ก็ได้ครับ มีบัตรตะกั่วใส่ ก็ได้ แต่มีรูให้แหย่เข้าไปอยู่ครับก็บัตรกีไว้แค่นั้นครับ จุดเดียว บัตรกีแค่จุดเดียวครับใช้หัวแรงแค่จุดเดียวเนี่ยตัวนี้ก็ใส่เข้าไปเลยครับ อ่าครับผมก็ต่อเรียบร้อยครับอ่าจะมาลองดูครับเช็คดูแล้ว พวกนี้ไม่เสียนะครับ เช็คดูแล้ว ไม่เสียตัวนี้ก็เคยเคยลงไว้ให้ดูนะครับวิธีวิธีวัดดีเสียครับพวก ที ไอ พี นะครับ ที ไอ พี เดี๋ยวจะจะลง คลิปสั้นให้ดูครับให้ให้ดูอยู่ครับวัดเฉพาะอะไรครับ เคยลงซ่อมอยู่วัดให้ดูดีเสียนะครับตัวนี้กับตัวนี้นะครับนี่ก็ต่อแล้วครับเรียบร้อยครับ นี่ครับ ตัวเดิมมัน ใส่ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ อลองให้ดู นะครับ สาย นี่ ดี ซี มาฝั่งนี้นะครับ ดี ซี เอ ซี ไฟไปบ้านนะ เราจะเสียบเข้า ใช้แบตเตอรี่นะครับใช้แบตเตอรี่ ลองดูครับนี่ไฟ แบตเตอรี่ ติดไหม อ๋อยังไม่ได้ใส่เสียบแบตเตอรี่นะครับยังไม่ได้เสียบแบตเตอรี่ อ่าจะให้ดูแบตเตอรี่ด้วยครับแบตเตอรี่นี่ครับ นี่แบตเตอรี่ นี่ชาร์จที่ชาร์จถ่านชาร์จนะครับที่ใส่ ที่ใส่พวกไอ้บลูทูธลำโพงบลูทูธพวกหน้าไฟครับเสีย พวกไอ้ power bank นะครับเสียมาทำทำแบตเตอรี่ ช๊อตวัวได้ครับนี่อยู่ได้อยู่ได้ทั้งวันครับนี่ที่ผมทำนะครับนี่ นี่ง่ายๆครับเอาอันนี้มีกี่ก้อนครับดูครับหกก้อนนะครับหกก้อนทำไอ้ ต่อต่อเป็นสามก้อน ต่ออนุกรมกันนะครับสามก้อนนี่เป็น สามโวลต์สาม สามสามเก้า เก้าเก้าแล้วก็สิบ นะครับสิบกว่าโวลต์นะครับสิบกว่าโวลต์เพราะมันมันสาม รู้สึกว่าตัวนี้จะสาม สามจุดเจ็ดนะ สามจุดเจ็ด เก้า โวลต์ สิบ โวลต์ เกือบ สิบสอง โวลต์ครับ เดี๋ยวจะเอามิเตอร์วัดให้ดู ใช้ ตัวนี้ได้ครับ เดี๋ยวจะวัดวัดไฟวัดไฟดูครับ ตัวนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชาร์จไม่ได้ชาร์จไว้ครับทิ้งไว้ <laughs> ต่อทิ้งไว้ตั้งนานแล้วครับ แต่แต่มีไฟอยู่ครับ เดี๋ยวจะมาลองดูครับ ลองตัวนี้ให้ดูครับ ลองใส่ เครื่องช๊อตรั้ว ดูครับ นี่ นี่บวกลบ ที่ทำไว้ครับบวกลบนี่ครับหกก้อนนะครับ ต่อขนานกัน บวกใส่บวกลบใส่ บวกลบต่อกันนะครับ มาลองดู ติดแล้วครับไฟติดแล้ว ไฟติดแล้วครับแป๊ก แต๊กไหมอ่าแต๊กแล้วครับ เร่ง ให้มันให้มันเร็วๆหน่อยอ่านี่เร็วแล้วครับ เนี่ยมาลองดูครับทีนี้ครับ ลองให้ดู อ่า ใช้ได้ครับใช้ได้ นี่ เห็นไหม ฟังเสียง อาจจะมืด ใช้ได้นะครับ เห็นไหมเห็นแสงแล้ว โอเคครับ อย่างที่ผมบอก ยังไม่ได้แกะเครื่องรู้เลยว่าตัวไหนเสีย <laughs> นี่ครับ บอกว่าอยู่ดีๆ ไม่ติดเครื่องไม่ทำงาน ดูตัวนี้หลวมรู้เลยครับตัวนี้ต้องหลุดแน่นอนครับ มันจะหลุดตรงกาวครับขั้วกาวหลุดนะครับ ตรงกาวมันจะหลุดออกมานี่ครับ กาวไม่ต่อนะครับ ต่อตรงก็ได้ครับต่อตรง ไอ้ ไฟสายบวกใส่ ใส่ไดโอดตัวนี้สายลบก็ใส่สีดำนะครับ นี่ปิด ปิดตัวนี้ ปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ทำงานเครื่องทำงานปิดตัวนี้และและเคยเคยบอกครับหลักการใช้งานครับอย่าให้ หลักครับหลักอย่าให้เปียกครับลงลงพื้นเครื่องจะเครื่องจะไม่ทนนะครับของผมใช้มา เกือบ ใช้บ้างมาใช้บ้างก็ก็อยู่ที่สิบสิบสิบปีแล้วครับไม่เคยเสียไม่เคยซ่อมนะครับคือเราต้องต้องตรวจเช็คด้วยครับ ว่าสายรั้วเราลงกาวไหมมันหลักเปียกอย่างนี้โดนต้นไม้มันก็จะลงกาวได้ต้นไม้สดอย่างนี้โดนหญ้าโดนอะไรมันก็จะลงกาวครับแบบเครื่องทำงานหนักครับเครื่องทำงานหนักนะครับแบบเราจับช็อตอย่างนี้ครับ แป๊กแป๊กแป๊กนี่ตลอดปกปกติจะแป๊กแป๊กแป๊กมันจะไม่ช็อตนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดู อันนี้มันแป๊กคือทำงานนะครับ นี่คือตอนนี้ลงกาวแล้วครับโดนต้นไม้หรือหรือว่าโดนวัวจะแป๊กอย่างนี้ครับหรือวัวไปโดนจะแต๊กเฉพาะตอนที่มันลงมันมันครบวงจรกันนะครับแต่ถ้าเอาออกนี่ เครื่องจะทำงานเบานะครับเครื่องทำงานอยู่นะครับนี่เสียงแต๊ก แต๊กนี่ครับนี่มันจะเบา นี่ครับคือเครื่องไม่ทำงานนะครับแต๊กแต๊กนี่ตลอดทั้งวันคือมันลงกาวนะครับโดนต้นไม้โดนอะไรสดๆนะครับ ต่อจากสายสายสายไฟมันนะครับสายสีแดงนะครับลงลงไปลงไปดินนะครับคือเครื่องทำงานแต๊กแต๊กตลอด เครื่องก็จะช็อตนะครับส่วนมากไม่ดูกันนะครับที่ช็อตบ่อยๆครับบางคนซื้อมาวันเดียวช็อตเลยเอาไม้ซ่อมครับ ใช้ไม่ถึงวันเลยเสียแล้วไปดูครับเอา เอาหลักไม้หลักไม้ไผ่สดไปตอกครับ <laughs> หลักต้องแห้งนะครับหลักต้องแห้งเอาไม้ไผ่เราสดไปตอกเป็นหลักนะครับมันก็ไม่เหลือแล้วครับ <laughs> ไม่ถึงวัน <laughs> จะเอาไปเปลี่ยนร้านว่าใช้ไม่ถึงวันนะร้านเขาจะรับไหม <laughs> ไม่รู้กูบอกไปถ้าไม่ซ่อมก็เอาไปร้านลองไปร้านดูเอาไปร้านเลยครับร้านเขาจะเปลี่ยนให้ครับใจดีครับร้านใจดีเปลี่ยนให้อีกเลยครับเอามาตัวใหม่มาก็ใช้อีกไม่ถึงวันช็อตอีกครับ เออทีนี้เอามาให้ซ่อมครับทีนี้ ร้านคงสงสัยไม่เปลี่ยนให้แล้ว <laughs> เอามาให้ซ่อมก็เลยบอกรั้วไอ้หลักอะไรเอาหลักสดนะครับ คนเลี้ยงวัวใหม่ไม่รู้เรื่องนะครับ เอาหลักสดไปตอกเพราะว่าเช็คสายกาวดูยังที่มันช็อตเนี่ยว่าลงกาวดูต้นไม้สดไหมเอาเอาใส่ หลักไม้สดไหม หรือว่าพันต้นไม้ไหมบอกว่าก็ไม่มีต้นไม้นะก็ตัดออกแต่หลักเลยทีนี้หลักไผ่สดๆ <laughs> มีแต่หลักสดๆนะครับก็เท่ากับเอาจี้ลงดินเลยครับ นี่ก็ทำงานอยู่นะครับนี่ ครับ นี่ครับ ไฟแรงไม่แรงเครื่องแรงไม่แรงดูห่างๆครับห่างๆมันจะกระโดดใส่ครับ ถ้าเครื่องไม่แรง อยู่ห่างๆมันจะไม่กระโดดใส่ครับ ถ้าติดกันมันจะไม่แป๊กนะครับถ้ามันติดกัน ถ้ามัน เอาติดกันเลยมันจะไม่ไม่มีแสงนะครับ ครับโอเคใช้ได้ครับอันนี้สะดุ้งครับสะดุ้งแน่นอนปานนี้ครับนี่ครับแบต แบตเตอรี่ แบตเตอรี่นี่ครับ พวกอยู่กับ power bank นะครับ เอามา สามก้อน บวกใส่ลบแล้วก็ต่อบวกลบออกมาครับในชุดหนึ่งครับชุดละสามนะครับแล้วก็เอามาใส่กันนะครับนี่ครับ เอามา บวกใส่บวกลบใส่ลบมาใส่กัน ให้มันแอมสูงขึ้นนะครับ ปกติสามก้อนก็ได้ครับสามก้อนแต่มันจะไม่นานครับปกติใส่สามก้อนนี่ครับเอาบวกใส่ ลบแบบดัดฐานฐานในวิทยุนะครับ บวกใส่ลบก็ต่อออกมานะครับก็เอาบวกลบออกมา สามก้อนก็ก็ ใช้งานได้ครับแต่มันจะไม่นานครับ มันจะใช้ได้ไม่นานครับผมก็เลยเอามาใส่กันอีกชุดหนึ่งทำเป็นสองชุดตอนแรกใส่ชุดเดียวไม่นานครับเลยทำอีกชุดหนึ่งมาใส่กันทีนี้ก็นานขึ้นครับทีนี้ ก็ทำงานได้นานขึ้นครับ ใช้งานได้นานขึ้น ใช้ได้ทั้งวันครับ นี่ นี่ อย่างนี้ใช้ได้ทั้งวันครับ เพราะว่ามันไม่ช็อตตลอดครับมันช็อตเฉพาะตอนที่วัวไปชนนะครับมันมันถึงจะแป๊กนะครับ จึงจะทำงานในแบบกินกระแสเยอะนะครับ ปกติถ้าวัวไม่ไปชนหรือว่าไม่มี ต้นไม้สดอะไรไปพาดเนี่ยมันก็ ไม่ไม่กินไฟครับไม่กินไฟครับมันจะไม่กินไฟครับที่แบตหมดบ่อยหมดบ่อยแป๊บเดียวหมดเนี่ยต้องสังเกตตัวนี้ด้วยครับมันหลักมันเปียกน้ำไหมหลักมันชุ่มไหม <laughs> มันลงมีความชื้นไหมนะครับลงกาวไหมครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใช้ได้ครับ โอเคครับผ่านครับก็ฝากไว้ด้วยครับ จ๊ะเอ๋มือหนึ่งครับผม